สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ค่านิตยภัตคืออะไร ค่านิตยภัตคือเงินที่ทางราชการถวายแก่พระสงฆ์ที่มีสมณศักดิ์หรือมีตำแหน่งในคณะสงฆ์ เช่น พระราชาคณะ เจ้าคณะภาค หรือพระครูต่างๆ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติศาสนกิจ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแผ่ธรรมะ การบริหารกิจการคณะสงฆ์หรือการช่วยเหลือสังคม ย้อนกลับไปในอดีต สมัยก่อน พระมหากษัตริย์จะพระราชทานภัตตาหารแก่พระสงฆ์ที่เคารพนับถือเป็นการส่วนพระองค์ แต่เมื่อพระสงฆ์มีจำนวนมากขึ้น และอยู่กระจายทั่วประเทศ จึงเปลี่ยนจากการถวายอาหารเป็นการถวายเงินแทน ซึ่งยังคงเรียกว่านิตยภัต แล้วค่านิตยภัตได้เท่าไหร่กันบ้าง สมเด็จพระสังฆราชได้เดือนละประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท พระราชาคณะชั้นเทพได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท พระเปรียญธรรมเก้าประโยคได้ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาท เจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นตรีได้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาท ทั้งหมดนี้เป็นการสนับสนุนให้พระสงฆ์สามารถทำหน้าที่ทางศาสนาได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องพะวงเรื่องปัจจัยพื้นฐาน ค่านิตยภัตจึงไม่ใช่แค่เงินเดือนพระอย่างที่บางคนเข้าใจผิด แต่มันคือการสนับสนุนภารกิจทางธรรมที่มีผลต่อจิตใจและวัฒนธรรมของคนไทยทั้งประเทศ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวดีๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับ